สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นหัวปลีนะครับ ก็ เขา ออกลูกนะครับ หมดแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาตัดหัวปลีนะครับ แต่ว่า ผมจะตัดนะครับ แล้วก็จะใช้ถุงรอง น้ำของหัวปลีนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะครับ ส่วนหัวปลีนะครับ ผมก็จะ เอาไปทำอาหารกินได้นะครับ จากหัวปลีนะครับก็จะไหลลงมานะครับ เราก็จะเอาถุง รัดไว้แบบนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะครับ มีประโยชน์นะครับสำหรับน้ำจากหัวปลีนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอาถุงรองไว้แบบนี้นะครับ รอให้เขาหยดจนหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ นะครับ หลังจากที่เราลองไว้นะครับ ก็ได้มาประมาณ1ขวด นะครับ เราก็จะเอาไปทำการผสมกันเลยนะครับ ถ้า ยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เราก็สามารถตัดนะครับปลีอื่นนะครับ เพื่อจะลองให้น้ำเขาได้พอดีกับขวดเครื่องดื่มชูกำลังเรานะครับ นี่นะครับ น้ำยางกล้วยนะครับ จากหัวปลีนะครับที่เราตัดออกมานะครับ ก็ได้มาลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะเอาไปผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ อัตราส่วนก็1:1นะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็เท เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ1ขวดนะครับ ลงไปเลย แล้วเราก็มาตวงน้ำยาเรานะครับ จากผสมนะครับแล้วก็เขย่าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็เอาไปตั้งทิ้งไว้1คืนนะครับแล้วเราก็เอาไปฉีดตามผัก ตามต้นไม้เรานะครับเพื่อที่จะช่วย ป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็ เพลี้ยต่างๆได้ด้วยนะครับสำหรับ สูตรนี้นะครับ อัตราการใช้นะครับก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ5ลิตรนะครับเราสามารถฉีดพ่นได้ 5-7 วันนะครับค่อยฉีดอีกรอบนึงนะครับ ก็เป็นการ ฆ่าเชื้อราป้องกันเพลี้ยนะครับ ด้วยงบเรา10 บาทนะครับ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ10 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้1คืนนะครับแล้วเราค่อยเอามาฉีดพ่นกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราหมักทิ้งไว้1คืนนะครับ เราก็จะ เอามาฉีดพ่นได้เลยนะครับ โดยที่เราจะใช้ หัวฉีดแบบนี้ก็ได้นะครับก็ประมาณ1ลิตรนะครับเราก็จะใส่ไม่เต็มช้อน นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับใส่ไปเลยนะครับ เป็นการป้องกันเชื้อรานะครับของใบพวกพืชผักเรานะครับ นะครับเราก็ฉีดพ่นได้นะครับ ทั้งต้นพริกนะครับมะเขือนะครับ หรือกะเพราเราอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆเกษตรกรแล้วก็ ชาวสวนชาวไร่นะครับ หรืออาจจะเป็น พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ที่ ปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ คือป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็ ป้องกันเพลี้ย ด้วยนะครับ ด้วยยางจากปลีกล้วยเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ